ถึงชื่อจะเป็นศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง แต่สถานที่แห่งนี้ยังมีนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลต่างๆ ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ ป่าในกรุงมีอาคารนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ที่เน้นให้อาคารกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม และเป็นต้นแบบนวัตกรรมอาคารเขียว ผนังดินบดอัดที่ทำมาจากดินธรรมชาติของ สี่ จังหวัด หลังคาสวนสีเขียวช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคาร หลังคาโรงจอดรถที่ติดตั้งระบบพลังงานจากแสงอาทิตย์ ห้องฉายภาพยนตร์ และเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งสถานที่ต่างๆ เหล่านี้ได้รับรางวัลทั้งในและนอกประเทศ เช่น รางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่น รางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย รางวัลภูมิสถาปัตยกรรมระดับเอเชียแปซิฟิก รางวัลภูมิสถาปัตยกรรมระดับนานาชาติ ปตท.หวังว่าป่าในกรุงจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และเป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้มาเยือนทุกๆคน
ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน